สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูฝนทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูฝนอีกเช่นเคยเป็นประจำทุกๆวันจันทร์นะคะ เราจะพบกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้นะคะครูฝนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นให้เด็กไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะครูฝนก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอิทธิพลของอารยธรรมตะวันออก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป5 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีน อารยธรรมอินเดีย การเข้ามาของอารยธรรมอินเดียในดินแดนไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทำให้ทราบว่า อินเดียได้เข้ามาติดต่อค้าขายในดินแดนไทย จึงมีการรับวัฒนธรรมของอินเดียเข้ามา และแพร่กระจายไปทั่วภูมิภาค ทำให้วัฒนธรรมเดิมเกิดการเปลี่ยนแปลงไป อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียที่มีต่อสังคมไทย และคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเข้ามาของอารยธรรมอินเดียก่อให้เกิดวัฒนธรรมต่างๆ ดังนี้ ด้านศาสนา อิทธิพลทางศาสนาที่ได้รับมาจากอารยธรรมอินเดีย ได้แก่ พระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระพุทธศาสนา จากหลักฐานทำให้ทราบว่า พระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ของประเทศอินเดีย ซึ่งนับถือพระพุทธศาสนา โปรดส่งสมณทูตออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนต่างๆ โดยมีการส่งพระโสนะและพระอุตระ เข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิ หรือดินแดนไทยในปัจจุบัน ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นศาสนาที่นับถือเทพเจ้าหลายองค์ เข้ามามีอิทธิพลตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาล โดยได้รับความนิยมในราชสำนัก และในการประกอบพระราชพิธีต่างๆ ด้านภาษา ภาษาไทยส่วนใหญ่มีรากฐานมาจากภาษาบาลีและสันสกฤต ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาที่มาจากอินเดีย ภาษาไทยที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีรากศัพท์มาจากอารยธรรมอินเดีย เช่น ธนาคาร เกษตรกรรม รัฐบาล บิดา มารดา ด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์ และวรรณกรรม อิทธิพลด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์ และวรรณกรรม ที่รับมาจากอารยธรรมอินเดีย ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ด้านอาหาร อาหารอินเดียนิยมใช้เครื่องเทศเป็นส่วนประกอบในการทำอาหาร มีการนำเนื้อแพะและเนื้อไก่มาประกอบอาหาร อารยธรรมจีน การเข้ามาของอารยธรรมจีนในดินแดนไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดินแดนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการติดต่อค้าขายกับจีน ส่งผลให้เกิดการเผยแพร่วัฒนธรรมเข้ามาในภูมิภาค และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่แพร่หลายจนถึงปัจจุบัน อิทธิพลของอารยธรรมจีนที่มีต่อสังคมไทยและคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเข้ามาของอารยธรรมจีนก่อให้เกิดวัฒนธรรมต่างๆ ดังนี้ ด้านศาสนา อิทธิพลทางศาสนาที่ได้รับจากอารยธรรมจีน ได้แก่ ลัทธิขงจื๊อ และลัทธิเต๋า ซึ่งก่อให้เกิดประเพณีและวัฒนธรรม เช่น การไหว้เจ้า ตรุษจีน สารทจีน การไหว้พระจันทร์ เทศกาลกินเจ ด้านภาษา คำภาษาไทยบางคำได้รับอิทธิพลมาจากภาษาจีน เช่น เก้าอี้ กวางตุ้ง ยี่ห้อ เซ้ง ด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์ และวรรณกรรม อิทธิพลของสถาปัตยกรรมจีน ส่งผลให้เกิดการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในงานก่อสร้าง เช่น การสร้างเสาที่มีลวดลายมังกร นอกจากนี้ยังมีวรรณกรรมที่สำคัญ เช่น สามก๊ก ด้านอาหาร สังคมไทยได้รับอารยธรรมด้านอาหารของจีนมาเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิต เช่น การใช้ตะเกียบรับประทานอาหาร นอกจากนี้ยังมีอาหารที่ได้รับความนิยมจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาหารไทย เช่น ก๋วยเตี๋ยว บะหมี่ ก๋วยจั๊บ เป็ดย่าง
และวันนี้ครูฝนก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เป็นแบบฝึกหัดกิจกรรมที่ 16 นะคะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดประวัติศาสตร์ โดยให้เด็กๆนะคะสำรวจอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนที่มีผลต่อสังคมไทย โดยเลือกมา 1 อารยธรรมนะคะ แล้วให้เด็กๆอธิบายลงในแบบบันทึกพร้อมวาดรูปประกอบนะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่นครูฝนนะคะ เลือก วัฒนธรรม ที่เป็นการไหว้เจ้านะคะ ครูฝนก็ วาดรูปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการไหว้เจ้าลงไปนะคะ อิทธิพลของอารยธรรมนะคะ ก็คือเป็นอารยธรรมจีนหรืออินเดียเด็กๆก็ตอบลงไปนะคะ ส่งผลต่อวัฒนธรรมไทยด้านใด อย่างเช่น การไหว้เจ้านะคะ ก็จะส่งผลต่อวัฒนธรรมไทยเรื่องของศาสนานะคะ เป็นอิทธิพลของอารยธรรมจีนด้านศาสนาที่มีผลต่อสังคมไทยทำให้เกิดประเพณีวัฒนธรรมด้านศาสนานะคะ เช่น การไหว้เจ้า ตรุษจีน ศาสตร์จีน หรือว่าการไหว้พระจันทร์นะคะ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและระลึกถึงวิญญาณของบรรพบุรุษนั่นเอง คุณครูฝนก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ เด็กก็สามารถเลือกอารยธรรมที่เด็กๆสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมของ อินเดียหรือว่าจีนนะคะ มีหลากหลายเรื่องราวมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารหรือว่าวรรณกรรมต่างๆนะคะ หรือว่าศาสนาภาษานะคะ เด็กๆก็สามารถนำมาเขียนแล้วก็วาดภาพได้เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมตั้งใจทำแบบฝึกหัดเขียนด้วยลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ
เด็กๆคนใดที่มีข้อสงสัยนะคะ เด็กๆสามารถสอบถามเพิ่มเติมในไลน์กลุ่มส่งงานได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.